สวัสดีครับ พบกับช่อง Lamphun Property อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ดินสวยจังหวัดลำพูน วันนี้ก็มาชมที่แปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ อยู่ที่ตำบลป่าซางอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ อยู่ใกล้ๆตัวอำเภอเลยครับห่างตัวอำเภอแค่ประมาณกิโลเดียว ตรงนี้จะอยู่ด้านหลังโรงเรียนใบบุญป่าซางนะครับ ที่ตรงนี้ขนาดเนื้อที่สองไร่กับหกตารางวานะครับ ด้านหน้าจะติดถนนคอนกรีตนี่นะครับ ขนาดแปดเมตร หน้ากว้างของที่ดินนี่สามสิบแปดเมตรนะครับ หันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ประตูทางเข้าของสวนก็กว้างประมาณหกเมตรนะครับ รถเข้าออกได้สะดวก มีการดึงไฟเข้าไปใช้ไฟในสวนแล้วนะครับ ที่เห็นก็จะมีประปานะครับแปลงนี้มีประปาเรียบร้อย นี่นะครับมิเตอร์ ตรงนี้ภายในสวนก็จะปลูกมะม่วงทองดำไว้นะครับ ประมาณสองร้อยห้าสิบต้นนะครับ เพิ่งปลูกได้สองปี นี่ออกลูก ลูกใหญ่ด้วยนะครับ ด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ก็จะติดแม่น้ำแม่ทานะครับ จะไหลผ่านด้านหลังสวน โอ้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าแปลงที่นี้ก็จะมีถนนกว้างขนาดแปดเมตรนะครับ เข้าออกได้สะดวกนะครับ รถสวนกันง่าย สามารถมาได้หลายทิศทางนะครับ ก็ออกได้หลายทิศทาง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในสวนกันนะครับว่าเป็นยังไง ตรงนี้พอเข้ามาในสวนด้านในนะครับ ก็จะเป็น ทางสำหรับไม่จอดรถนะครับ แล้วก็ ทางด้าน ที่ติดกับรั้วด้านหน้า ท่านเจ้าของที่ก็ตรงนี้ก็จะเว้นที่ว่างไว้สำหรับวางแผนว่าจะปลูกบ้าน แล้วก็ทำพวกโรงเรือนปลูกผักอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้ท่านอายุมากแล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นส่วนของมะม่วงทองดำนะครับ ท่านเจ้าของก็ปลูกไว้ระยะห่างก็ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ เรียงกันเป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ต้น ปีที่แล้วนี่ ต้นยังไม่ใหญ่นะครับ ก็ ขายไปได้บ้างนิดหน่อยนะครับ ขายโลละ ยี่สิบสอง บาทนะครับ สำหรับมะม่วงทองดำ ตอนนี้เราก็เดินดูบรรยากาศในสวนไปเรื่อยๆนะครับ ที่แปลงนี้นะครับ ขายไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ บอกเลยนะครับว่าอยู่ในชุมชน ห่างจากตลาดสด ของ อ่าตัวอำเภอป่าซางเพียงแค่หนึ่งกิโลนะครับ ด้านหน้าก็จะมี อ่าห้างสรรพสินค้าโลตัสนะครับ เป็น โลตัสสาขาย่อยนะครับ อยู่ด้านหน้าปากซอย ห่างจากจุดนี้ไปประมาณก็ประมาณแค่ สัก สี่ร้อย เมตรนะครับ สี่ห้าร้อย เมตร สามารถเดินไปแล้วก็เดินกลับมาได้นะครับ ด้านหลังตรงสวนของแปลงนี้นะครับ จะเห็นแนวต้นไม้ใหญ่ๆนู่นก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำแม่ทานะครับ ตรงท้ายสวนเนี่ยก็จะมี เทศบาลมาทำตลิ่งเป็นคอนกรีตไว้นะครับ กัน น้ำท่วมกันพังทลายลงไป แล้วก็ทำเป็นสำหรับ ลานวิ่งลานออกกำลังกายนะครับ วิ่งไปจนถึงตัวอำเภอป่าซางเลย ตรงนี้ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ แต่ทางด้านหลังนี่ก็ไม่ได้ทำทางออกไว้นะครับสำหรับแปลงที่นี้เพราะว่าท่านเจ้าของ ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ถ้าท่านใด มาซื้อที่แปลงนี้ก็สามารถทำทางออกด้านหลังได้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงทองดำภายในสวนนะครับ อายุยังไม่ถึงสองปีเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ภาพวันนี้กระตุกนิดนึง เพราะว่าเนื่องจากกล้องมีปัญหานะครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่สำหรับใช้ภายในสวนนะครับ เวลามาดูสวนนี้หรือว่ามาพักที่สวนนี้เราก็จะมีห้องน้ำไว้ใช้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีระบบท่อน้ำนะครับ ต่อมาจากบ่อบาดาลไว้สำหรับรดต้นมะม่วงภายในสวนนะครับ เราสามารถถอดต่อหักเหไปทางจุดต่างๆได้ในส่วนต่างๆของสวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนด้านท้ายของ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ว่างที่ตอนแรกท่านเจ้าของจะเว้นไว้สำหรับสร้างบ้านนะครับ ตอนนี้ท่านอาอายุเยอะแล้วนะครับ ก็เลยย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองนะครับมะม่วงนี่ปีที่แล้วขายได้โลละยี่สิบสองบาทนะครับ ปีนี้ก็เริ่มออกเยอะขึ้น คาดว่าจะได้หลายร้อยกิโลนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความเปลี่ยว เพราะว่ารอบๆข้างนี่มีบ้านเยอะเลยนะครับกำลังขึ้นใหม่ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่จัดสรรนะครับ ถนนก็เลยกว้าง มีบ้านอยู่ล้อมรอบนะครับ แปลงนี้ไร่ละล้านสองนะครับ มีสองไร่กับหกตารางวา แปลงที่วัวกำลังกินหญ้าอยู่นี่นะครับ ก็ขายเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ขายไร่ละล้านหกนะครับ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ยังไม่มีรั้วไม่มีอะไร มีแต่ที่เปล่าๆ แต่แปลงนี้มีครบหมดแล้วนะครับ ขายไร่ละล้านสอง สนใจทักเข้ามาได้นะครับ โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะครับเจ้าของที่นี่ก่อนหน้านี้ทำไปหลายแสนเลยนะครับ ทั้งในเรื่องระบบน้ำห้องน้ำ ปรับปรุงที่ดิน ที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ